สถานีโทรทัศน์ธรรมะทีวีขอเชิญชวนผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรมจูงมือคนที่คุณรักชักชวนกันมาปฏิบัติธรรมน้อมนำอานิสงส์แห่งทานศีลภาวนา มอบเป็นของขวัญอันล้ำค่าให้แก่กันเนื่องในเดือนแห่งความรักเป็นเวลาสองวันหนึ่งคืนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดเวฬุวัน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีหลวงปู่สาครธรรมาวุโธ เจ้าอาวาสวัดเวฬุวันเป็นพระวิปัสสนาจารย์นำปฏิบัติตามรอยพ่อแม่ครูอาจารย์สายพระป่ากรรมฐานท่านที่สนใจสามารถดูรายละเอียดและสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ธรรมะทีวี ดอท โอ อาร์ จี หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ธรรมะทีวีแฟนเพจ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า หนึ่ง สาม ห้า หก ห้า ถึง หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก สี่ แปด เก้า